วันนั้นวันอะไรนะวันอาทิตย์ที่แล้วไม่เหลือแม้แต่กระปุกเดียว
ที่แล้ว โอ้โห
ไม่เหลือเลย
อืมเต็มตะกร้าหมดเลยนะคะ
นี่ตังขายคนนี้
ค่ะโอ้ ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะคะทุกคน
เข้ามาได้ออกไม่ได้เพื่อนเข้ามาได้ออกไม่ได้เพื่อนรถติดเพื่อน
พี่ยาก็จะไป
รถติดเข้ามาได้ออกไม่ได้พี่ยาบอกให้นะพี่ยาตอนรับพี่ยา
อ่า
มาถ่ายรูปกับพี่ยารอก่อน
ปล่อยเข้าไปข้างในข้างในรถติดมาก
พี่ยา
พี่ยาสั่งปิด
พี่ยาเสาร์ที่เราเปิดเช้ากว่าเดิมแล้วมั้ง ถ้าเคยเดินไปตรงไหนก็คือไม่มีที่จอดให้จะจอดตรงกลางโกดังก็ไม่มีที่จอดอีกเพราะของเขาเยอะครับ ก็ต้องทยอยพัดกันเข้า
พี่ยากำลังเดินเข้ามาในโกดังนะคะทุกคน
แจกพี่หนูน้ำปลาแจก
อ๋อ
คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้วันเสาร์นะคะทุกคน
น้ำปลายี่สิบบาท
เขาชิมน้ำปลาเรามันอร่อยแจกแจก
ร้านพี่ยาแล้วขายดีน้ำปลายังขายดีเพื่อน นี่ให้ให้กินข้าว
เขาจะรู้ไหมว่ามันอร่อย
ให้ชิมข้าวนี่แจกแจกเนี่ยชิมเลยจ้าข้าวคลุกน้ำปลาอร่อยมากเลยจ้าลองชิมดูจ้าลองชิมดูจ้าชิมฟรี
เป็นวันเสาร์ที่คนเยอะมากเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวตอนเย็นมาถ่ายใหม่นะ
ดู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 
เนี่ยเพื่อน
คนไลฟ์สด
ดูคนเพื่อนทุกคน
คนเต็มเลยค่ะทุกคน
คนแน่นมากเลย
ดูพร้อมกัน
วันนี้ทำไมคนยังเยอะจังเลยอ่ะ
คนแน่นมากเพื่อน
ดูเป็นพยานไว้ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูกันใหม่ มาเดินมาไลฟ์ดูกันใหม่
ใช่ ดูไว้ถ่ายไว้เลยตอนเย็นมาดูใหม่ วันนั้นวันอะไรนะวันอาทิตย์ที่แล้วไม่เหลือแม้แต่กระปุกเดียว
ที่แล้ว โอ้โห
ไม่เหลือเลย
อืมเต็มตะกร้าหมดเลยนะคะ
นี่ตังขายคนนี้ตังขายคนนี้ ขายคนนี้ขาย
เนี่ยดูเพื่อน
เยอะมากเลยนะคะวันนี้
ครับเหมือนเหมือนเหมือนแย่งเลยเพื่อน นี่พี่ยา มาแย่งในโกดัง
นี่ค่ะมุมนี้ก็เยอะนะคะ
ขายดีทุกคนเพื่อน
มุมนี้ก็เยอะนะคะทุกคน
ก็มีหน้าใหม่มารถมาเยอะ
ขายดีมากๆเลยอ่ะทุกคน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาคนไหนที่มีน้ำพริกอยู่ในมือรีบรีบเลยนะ ซื้อไปตุนไว้เลยนะ
อย่างมาที่ยี่สิบเอ็ดนะเพื่อน
ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมาที่โกดังพี่ญาคนรุมนะคะ
นี่ก็ตามเพื่อน
กำหนดวันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
ถ่ายไว้แล้วไปลงเรียวบ้างลงอะไรบ้างลงไป ตายทายดิรูปเนี้ยอายุเท่าไหร่
วาง
ทายดิพี่อายุเท่าไหร่รูปเนี้ย รูปเนี้ยพี่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบเจ็ด
อุ้ย
นี่คืออะไร
ยี่สิบเจ็ด
ใช่
เป็น
รูปเนี้ย
หน้าเรียวขนาดนี้แม่ยี่สิบห้าแล้วอะไรเท่าไหร่
ไม่ใช่ รูปเนี้ย
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
ฮะสิบสี่
อ่า
ฮะ
หน้ายังเรียวเลย
ถามหน่อยนะ
เอาเอาเอารูปอาจจะรูปเก่ามาก็ได้ไง
อายุยี่สิบห้า อายุยี่สิบห้าเพิ่งจะตกกระกำลำบาก
พี่ยาเริ่มเริ่มลิซี่ถ่ายเมื่อ
อายุยี่สิบห้านี้
เมื่อห้าปีที่แล้วอ่ะ
ไม่มีบ้านไม่มีที่จะนอน
ตกระกำลำบากได้
พอลิชี่ถ่ายเมื่อห้าปีที่แล้วเพื่อนแต่ว่าอันนี้รูป
อันนี้มันดูคิดไทยแลนด์
อ๋อนี่ไงทูคิดอ๋อมีรายการถ่ายไม่ไม่ไม่ใช่ถ่ายเอง
สี่สิบสี่ย่างประมาณสี่สิบห้า
สี่สิบสี่สี่สิบห้า
พี่เอก อ่า
สี่ปีที่แล้ว
เมื่อไรเมื่อไรอะไรนะอะไรนะเมื่อไร
ไทยแลนด์
ของพี่จี๊ด
แอน ที่
ยูทูบไทยแลนด์
ที่ on the way
เมื่อไรจะมา
พี่ยาก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่ยาลอง
เมื่อไรจะมา
พี่ยาลองเรียกเขามา
อยากเห็นผู้ชายคนแรกอยากอยากเห็น
บอกเลยบอกเลย
มาเลยครับ
ที่ on the way
ผมรู้จักเลยเป็นใคร
หน้าตาดี
หน้าตาดีเหรออุ้ยมาเลยหน้าตาดีมาเลย
น้องเป็นทอมทอมทอมหน่อยเป็นทอมบอยทอมบอยหน่อย
อ่าหน้าตาดี
อ๋อหน้าตาดีมาเลยมาเลย
รอ
เปิดพัดลมให้เขาด้วยเบล
อะไรนะพี่ยา
เบลวอบอกพ่อให้มาช่วยขายคนหนึ่งเร็ว บอกพ่อขอคนมาช่วยขายน้ำพริกคนหนึ่ง
อ๋อเมื่อกี้ไม่สังเกตว่าเขามีเอกไอ้นั่นติดอยู่
อ๋อทรูปคิดนะคะ
แต่หน้าหน้าผอมผอมผอมมาก่
ใช ค่ะ
หรือว่าไอ้หรือว่าจี๊ดแต่งเข้า
พี่จี๊ด
เช้าวันเสาร์ เยอะมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์คนเยอะกว่านี้เนาะ
ตรงนี้แน่นอน ไปเพื่อเวลานะใครจะมารถติดนะครับบอกกันเลย
บรรยากาศบรรยากาศวันเสาร์เพื่อน
เราไปดูตลาดนัดไหม
ไปครับ
ไปสิพี่ปะ
ไปดูตลาดนัดไป
บรรยากาศวันเสาร์เพื่อน
ครับ
ใครอยากดูตลาดนัดมั่งทำไมคนดูน้อยจังวะ
ของผมก็น้อยเหมือนกันเพราะเราแบ่งกันสองสองช่อง
เช้าอยู่พี่
เหรอ
ของผมก็เหลือสองร้อยกว่า
ปกติของเรามันพันกว่านี่มันร้อยกว่า
ของพี่ไม่เพศสำรองไม่หรอ
นี่เพจสำรอง
เพศสำรองก็ประมาณนี้นี่ถ้าเพศจริงมันเป็นพันกว่า
เพจสำรองกับเพจหลัก
เพศหลัก
เดี๋ยวเขาพูดเพจจริงไม่ได้ดิ
เพจจริง
อ๋อ
อ๋อใช่ค่ะ
เพศหลักมันมีคนทำปลอมนะพี่ยา
พี่ยากากหมูอยู่ตรงไหน
พี่ยา พี่ยาเพศหลักเอาเป็นของปลอม
มันก็ปลอมเยอะ
มันเขียนว่าพี่ยาเพศหลักอ่ะนั่นแหละเพราะเพศปลอม
ปลอม พี่ยาเพจหนึ่งเพจสองนี่หว่ามีแค่สองเพจ
พี่ยาพี่ยาแค่พี่ยาคนรุมไม่เฉย
เออคนคนถ้าติดตามพี่ยาจริงๆแล้วเขาจะรู้ว่าไหนเพจปลอมอันไหนเพจจริง
จะรู้ ครับ
คนเยอะมาก
คนแน่นมาก เอฟ ซี แน่นคนแน่น
ที่คน
ลูกค้าซื้อแต่ละคนนะ
พี่ยาด้วย
คนซื้อ จะมีสมุดเล่มหนึ่งคอยจดว่าซื้ออะไรบ้างนะเพื่อน ไม่มีออเดอร์มานะว่ามี
กำลังบูมบูมบูม
เพื่อน
ใช่ตอนนี้คงงานบอสแล้ว
คนเพื่อน นี่กำลังคนติดเลยเพื่อน นี่กำลังคนติดไม่ให้ไม่ให้รถติดนะ
แต่ถ้าพี่เอิร์ทมาอีกรอบโหแตกกว่านี้อีก
มากเลยอ่ะวันเนี้ย เนี่ยนะคะ
เนี่ยอันนี้คนติดไม่ให้รถติดนะว่า
ค่ะโอ้ ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะคะทุกคน
เข้ามาได้ออกไม่ได้เพื่อนเข้ามาได้ออกไม่ได้เพื่อนรถติดเพื่อน
เดี๋ยวพี่ยาก็จะไป
รถติดเข้ามาได้ออกไม่ได้พี่ยาบอกให้หน้าปิดประตูก่อน
อ่า ทำไมวันนี้คนเยอะ
ข้างในคนแน่น
เดินเลย
แน่นจ้าแน่นจ้า
อ๋อ ใช่ค่ะมา
เขาต้องพยายามประมาณบอกเพื่อน
ระวังนะลูก
คุณป้าเดินเดินออกมาเพื่อน
ในโกดังตรงมุมน้ำพริกคนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ แต่เขาเดินออกมาข้างนอกก็ค่อยยังชั่วแล้วนะคะ
ด้านในเพื่อนแต่ข้างในแน่นมากเลยเจอน้ำพริกนะ
มันแน่นมากเลยค่ะข้างในพี่ยาบอกว่าอย่าเพิ่งให้ลูกค้าเข้ามาฝั่งนี้นะคะ
เจอน้ำจิ้มผมแล้ว น้ำจิ้ม
เข้าเลย
พี่ยาน้ำจิ้ม
อุ้ย มาแล้ว
เจอน้ำจิ้มแล้ว
มาแล้ว <laughs>
ได้อยู่คู่น้ำจิ้มไก่พี่ญาคนรุมนะนี่สูตรพี่ญาคนรุมก็มีนะ
ไอ้ยา
นี่น้ำจิ้มไก่พี่ญาคนรุมมีครับนี่
นี่นะคะน้ำจิ้มของพี่เป็นเอกนะคะ
ก็น้ำจิ้มเป็นเอกก็มีครับ
เข้ามาวางในโกดังแล้ว
ฝากด้วยนะใครมาที่โกดังพี่ญาคนรุมนะครับฝากอุดหนุนด้วยแม่ค้าพ่อค้านะครับที่รับพี่ญาคนรุมไปขายฝากเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มผมไปขายด้วยนะ
นี่น้ำจิ้มไก่พี่ยานะคะ
ขอบพระคุณมากเลยแล้วใครเอาไปขายถ่ายรูปมาให้ผมหน่อยนะถ่ายรูปมาโชว์ให้ผมหน่อย
อันนี้ของพี่เป็นเอก นี่
ครับขวดละยี่สิบห้าบาท
น้ำจิ้มยี่สิบห้าบาท ของพี่เอกนะเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะนะฮะ
เนี่ยค่ะ ขวดละยี่สิบห้าบาท
เอาไปราดปลา
อร่อย
นะคะ
ก็ได้นะ
ครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
นี่ เอฟ ซี ซื้อไปเพื่อน
ตอนตอนตอนก้อนเทเขย่าก่อนนะครับ จิ้มกับอะไรก็อร่อยนะครับ ลองจิ้มดูครับจิ้มอะไรก็ได้
อร่อยลงมาคอมเมนต์นะครับมาบอก
ค่ะ นี่ลูกค้า
จิ้ม
จริงครับ
อร่อยจริงๆค่ะพี่
ทอดไข่เจียวทอดไข่เจียวร้อนๆน้ำจิ้มราดยังอร่อยเลยครับ
จิ้มแคบหมูก็ได้นะคะ จิ้มแคบหมูก็ได้ค่ะก็
ปลาราดพริก
จิ้มแคบหมูก็ได้
อร่อย
ปลาปลาราดพริกได้หมดเพื่อนๆ
ใช่จิ้มหมูย่างก็ได้อันนี้ลูกค้าผมเนี่ยจำเนี่ยลูกค้าผม
นะได้ทุกอย่าง เหมาตลอดเลยค่ะ
ห่อตลอดเลยนี่
<laughs> อร่อยลูกสาวก็กินนะคะลูกสาวก็ทานใช่ชอบมาก
ลูกสาวก็ชอบ เผ็ดกำลังดี
กำลังดีเอาไปจิ้มกับแคบหมูพี่ยา
จิ้มจิ้มแค่หมูพี่ยานี่สุดยอดเลย
สุดยอดเลยค่ะ
อ๋อ
ลูกสาวชอบมากไป
ไปตามพี่ยาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันด้วย
ตามกัน เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
พี่ยาพี่ยา ยูเบอร์พร้อมแล้วนะยูเบอร์พร้อมแล้วนะพี่
เข้าไปก็แน่นแน่นแน่น
แน่นมากเลยค่ะวันนี้เป็นเสาร์ที่แน่นสุด
เตาพี่ใจฟู
แน่นมากเดินไม่ได้เลย
เที่ยวไม่น้อยพาเพลิน
ๆไม่น่าเชื่อวันนี้
ใช่เดินไม่ได้เหมือนกัน
เดินไม่ได้เลย
ยาบอกเดินไม่ได้เลย ไม่เดี๋ยวเข้าให้เจอช้อปปิ้งในตลาดก่อนให้คนซาซาก่อน
ข้างในเต็มเข้าไปดิแน่น
แน่นมากทุกคนดูสิ
คนยืนอยู่ขยับออกได้เลย
ใหญ่ ระวังเด้งระวังเราจะเด้งเลย
รอแป๊บเดียว
ปิดกี่โมง
เก้าโมงสิบห้า
เป็นเก้าโมงสิบห้า
เก้าโมงสิบห้า สิบห้าทีปิดแล้ว
คนแน่น
ขยับรถเข็นไม่ได้เลยข้างใน
เดี๋ยวเพิ่งไปจ้าข้างในเราคนแน่นจ้ะเราแป๊บนึงจ้ะ
พี่ยาต้องเปิดเช้ากว่านี้แล้วแหละเสาร์อาทิตย์น่ะ
เนาะ
เนาะเหมือนเดิมแล้วกันพี่
พี่ยา พี่ยาต้องเปิดเช้ากว่าเดิมแล้วเสาร์อาทิตย์อะ
เสาร์อาทิตย์ลูกค้ายิ่งมาเช้า
พี่ยาก่อน
เนี่ยพี่ยาเราต้อนรับพี่ยาปล่อยเพิ่งเข้าไปข้างในข้างในรถติดมาก
มาถ่ายรูปกับพี่ยารอก่อน
พี่ยา
พี่ยาสั่งปิด
พี่ยาเสาร์อาทิตย์ต้องเปิดเช้ากว่าเดิมแล้วมั้ง
ลูกชายเข้าไปข้างในแล้วเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ต้องเปิดเช้ากว่าเดิมแล้วมั้งคนเยอะ
ใช่เจ็ดโมง
เพราะว่าลูกค้ามาแต่เช้าค่ะ
เออ
ใช่เปิดเจ็ดโมงให้มันทยอย
พี่
ถ้าใช่
ออก
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเราเปิดสายอ่ะคนมันจะมากอง
คนมากอไง
ถูกถูก
แน่น
ใช่
ใช่พี่
ถ้าเปิดเช้าก็ใครสะดวกมาเร็วก็มาเร็วใครสะดวกมาสายก็
เนาะ
เปิดตีห้าไปเลย
มาสาย แล้วแต่เลย
จัดไป
เอาพี่ยาไหวก็แล้วแต่เลย
ตีห้าไปเลยวันเสาร์
พี่พี่ยาเคี้ยวเหมือนดินแดงไหมล่ะลุยเลย <laughs> ผมเชื่อลูกค้าตีห้าก็มา
มาเนาะ
มีเชื่อผมดิ
เสาร์อาทิตย์เปิดตีห้า
ไม่แม่ค้าไงแม่ค้ารีบไปรับไปขายไง
เคยเปิดตีห้าทีแล้ว
คือ
ใช่
ดูที่ลูกค้าทยอยออก
ใหม่ก็เปิดตีห้า
เนาะ
กันมา
เหรอ
แรกๆอะนะคะ
เยอะยัง
เปิด
ใช่เมื่อก่อนสมัยที่อยู่ตึกสามคูหานะ
นี่แหละนี่แหละแต่นี้
ใครใครมาเช้าสุดได้ก่อน
ให้ออกมาเซตแรกก่อน
ของของยังไม่มันยังทำไม่เสร็จคนมาซื้อแล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่
อ่า อ่าเปลี่ยนใหม่
ค่ะ
นี่ เอฟ ซี ตัวจริงนะเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเปิดตีห้าทิ้งแล้ว
ใช่
พอ
เจออยู่ครับเขายัง
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันคน
ค่ะ
พอ
งานยังไม่เรียงเลยเลยต้องปิดใหม่
ของยังไม่มีต้องปิดก่อนอืม
ใช่
คนมาตั้งแต่ตีสี่แล้ว
เออ
ยาครับ
ให้เปิดเช้าไหนคนก็รีบมาเพราะว่าอะไรว่าดูที่บางครั้ง
เปิดโกดังเปิดเก้าโมง เก้าโมงห้าพี่ยาสั่ง
บางทีเขาต้องการที่รีบมาซื้อรีบไปขายไง แล้วมันเสียเวลาหนึ่งวัน
อืม ใช่ค่ะ
ทำไม่เสร็จ
อืม
ทำอยู่อาทิตย์หนึ่งสองเดือนซื้อมาเขาต้องเปลี่ยน
อยากมามาอยากมาแกรอ
อ่าพี่ยา
ตรงนี้นะคะคือลูกค้าข้างในคือแน่นมากๆไม่จนไม่มีที่เดินนะคะพี่ยาพี่ยาก็เลยสั่งปิดทางเข้าก่อนนะคะแค่เก้าโมงสิบห้านะคะเปิดไปแค่สิบห้านาทีเนี่ยค่ะเดี๋ยวลูกค้ารอรอหน้าโกดังก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ารอก่อนรอก่อน นี่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะไม่มีรถเข็น สามารถไปเอาถังที่ใส่ของข้างในนะคะได้ เพราะว่าถ้ารถเข็นนี่คือไม่สามารถเดินได้เลยค่ะทุกคน แต่พี่ยาเปิดให้เข้าได้ละ เพราะว่ารถเข็นเข้ายากมาก
ผมแรง ผมขอดูหน้าผม พี่กวางไอ้ลูกผู้ชาย
ได้แต่คนแต่ว่ารถเข็น เอาคนไปก่อนได้ครับรถเข็นไว้ข้างนอกได้
อ่า
ผมว่าข้างในรถเข็นเยอะมากแล้วมันติดยังไงเข็นเข็นไปไม่ได้
รถเข็นไว้นี่ได้
เอาเข้าไปอีกที่มันติดครับใช่ถ้าบุคคลเข้าได้เลยครับบุคคลเข้าได้เลย เออบุคคลเข้าได้เลยแล้วรถเข็นเนี่ยคือยังไม่ได้เข้านะ บุคคลเข้าได้จ้าบุคคลเข้าได้ พี่อยากเกรงใจนะไม่อยากให้ให้ เอฟ ซี เข้าไปแออัดอยู่ข้างในนะสาวแต่ว่า
ข้างในมีถังนะคะ
ตรงนี้ได้ตัวน้อยมาแล้วจ้า
ข้างในมีถังลูกค้าสามารถไปเอาข้างในได้เลยนะคะทุกคน
ได้ได้ ได้
อ่ามันเดินมา
เอฟ ซี เอฟ ซี คุณมนต์คุณต้อมก็เยอะเนี่ย
ดูจากช่องไหนมาครับ
ไม่มัน
ยังไม่มาเลยมาสิบโมง
มันออกในช่อง เพจน่ะ
ถ่ายกับป้า
ของเรานี่
อันนี้ข้างหลังนี่คืออะไร
อ๋อ
อืม
ไต้หวัน
อยู่ไต้หวัน
ไต้หวันไต้หวัน
แท็กซี่
เอฟซีไต้หวันไงคะ
แท็กซี่ไต้หวัน
แท็กซี่ไต้หวัน
นี่
นี่ค่ะ
วิ่งแท็กซี่อยู่ครับ
ไม่ได้วิ่งเราไปทำงานโน่น
เนี่ยคุณป้า
อ๋อทำงานอยู่นู่นอ๋อ
อืม
นี่ตอนนี้นี่นี่อันนี้รูปคุณป้าสาวๆเหรอ
แล้วดูพี่ใหญ่ที่ไหนช่องไหนช่องทางไหนครับ
นี่
อยู่ในเพจ
เพจไหนเพจเพจ
รูปคุณป้าสาวๆเหรอ
เพจมือถือนี่แหละ
เพจพี่ยา
สาวๆป่ะเนี่ยเนี่ยรูปเนี่ยรูปรูปอันนี้รูปรูป
อยาก
ลูกคุณป้าสาวๆหรือเปล่าคะ
รูปสาวๆว่ะเนี่ยรูปหลังเนี่ย
นี่ลูกสาวๆ
โอ้โหสวยใช่ป่ะ
อุ้ยสวย
โอ้ คุณป้าสาวๆสวย
แล้วถ่ายรูปให้ป้า
ดูจากเพจไหนมาเพจพี่ยาหรือเพจพี่เอกหรือเพจใครครับ
เนี่ยพี่ญาคนรุม
ยา
เพจพี่ยาอ๋อ
ถ่ายรูปไปไหน
ถ่ายให้ป้าหน่อย
ถ่ายกับถ่ายป้าป้าป้าตรงไหน
ถ่ายกัน
ถ่ายกับ สมศรีคนละสมของพี่ยาพี่ยาพี่ยากำลังพี่ยากำลังเช็คตังค์อยู่
ละยี่สิบบาทครับ ราคาติดครัวเรือนครับผม ดูได้นะครับตัวนี้
จ้า
สินค้าขายดีครับมีอย.ของพี่ยาครับ
มีออย เนาะนี่ค่ะ
รับประกันครับเนื้อแน่นครับตัวนี้สินค้าขายดีทางกาฬสินธุ์ครับที่พี่ยาแกแนะนำไปเลือกแบรนด์มาครับ
ครับ นี่นะคะเป็นปลาร้าค่ะ
ของดีครับที่มาอยู่ที่ร้านพี่ยานะครับ
อร่อย อร่อย อันนี้อร่อย เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างในนะคะ เริ่มเริ่มโล่งแล้วค่ะตอนนี้ ค่ะ ลากมาเลย <laughs> คุณลุง